สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่รอคนรักเก่านะคะ คุณอาจจะยังรักเขา แล้วก็รอว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เรามารับชมกันได้เลยนะ สำหรับคนที่รอรักเก่านะคะ หรือว่าอยากจะรู้ว่าเราและเขาเนี่ยจะยังมีโอกาสได้ไปต่อด้วยกันอีกไหมเนาะ คนที่มีประเด็นกันก็ได้นะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะ ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตคนที่คุณนึกถึงถามถึงชีวิตของเขาตอนนี้ค่ะ คนรักเก่าของคุณ คิงเหรียญนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขายังถือใครบางคนอยู่ในมือนะคะ เขายังมีใครอยู่ในใจของเขาอยู่เลยนะ เขาเป็นยังไงบ้าง ขึ้นไพ่ The Hermit เหมือนอยู่กับตัวเองอะ คิดทบทวน โลกส่วนตัวสูงในตอนนี้นะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับตัวเอง ใช้ความคิดอยู่ก็ได้ ขึ้นไพ่ห้าดาบ มีความลังเลกับความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นความสัมพันธ์เก่าของเขาเนี่ย นกว่าเขายังสืบยังส่องคุณอยู่นะ ยังคิดถึงการที่อยากจะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย เป็น เป็นพลังงานของการที่เขาอยู่คนเดียวหมดเลยนะ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ออกสังคมมากนัก อยู่กับตัวเอง คิดทบทวนนะคะ ว่าตัวเองต้องการอะไร ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ที่เขาเดินออกมาหรือเปล่านะคะ มีความลังเลไม่แน่ใจ แล้วก็ เขาอาจจะปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะ เออ ขึ้นไพ่สองใบนี้ค่ะ นะ ไพ่สองใบนี้จะเป็นไพ่ของการที่เอาธรรมะมาเยียวยาจิตใจก็ได้นะ ถ้าเขาเพิ่งจบกับคุณไป มาดูกันนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ คนคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่ะ ความรู้สึกของเขานะคะ อืม ไพ่ใบนี้เหมือนกับยังมีความหวังนะ เป็นไพ่เดทที่มีแสงอยู่ตรงนี้นะคะ พระอาทิตย์เนาะ เหมือนกับอยากเริ่มต้นใหม่อ่ะนะ ยัง ยังคาดหวัง ยังอยากได้รับโอกาส เจ็ดไม้ อยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขึ้นเจ็ดไม้คุณบล็อกกันหรือเปล่านะ บางท่านบางคนน่ะ อาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้น หรือว่าปิดกั้นกันทางความรู้สึกก็ได้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกว่าเขาเสียดายความสัมพันธ์นี้ เขาไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป หลังจากที่เขาไปอยู่กับตัวเอง ไปคิดไปทบทวนนะคะ ไปตกตะกอนกับความคิดของตัวเองแล้ว เหมือนกับเขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อ อยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้ เขายังไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เขายังติดอยู่กับคุณจริงๆนะคะ ขึ้นแปดดาบเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะ ไม่ว่าเขาจะใช้ในเรื่องของเอ่อธรรมะเข้ามาเยียวยาจิตใจขนาดไหนหรือเหมือนกับปล่อยวางทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำใจจากคุณยังไม่ได้นะ คุณอาจจะคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษาก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือเป็นคนที่เอ่อชอบศึกษาหาความรู้อยู่เสมอก็ได้นะ คนคนนี้ ขอดูนะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก โอ้โห เขายังรักคุณนะ คนคนนี้ ขึ้นสองถ้วยอ่ะ สองถ้วยขึ้นมา ตรงกับไพ่ของคิงถือเหรียญนะคะ นกว่าเขายังถือคุณอยู่ในใจ ความรักที่เขามีให้กับคุณ ยังไม่เคยเสื่อมคลายนะคะ ขึ้น The Empress ว้าว พลังงานดีมากเลยอะยังรักคุณ ยังไม่ไม่มีใครที่จะเข้ามาแทนที่คุณได้เลยนะคะ คุณยังอยู่เต็มหัวใจเขา ยังเป็นหนึ่งเดียวในใจเขา เขารักคุณมากนะ นกไม่รู้ว่าคุณ คุณจบกันไปด้วยเรื่องอะไรนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาเข้าใจแล้วว่าคุณคือคนที่เขาปรารถนามากที่สุด เขารักคุณที่สุดนะคะเขาไม่สามารถที่จะเสียคุณไปได้ คุณสำคัญกับเขาจริงๆนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะขึ้นห้าดาบเนี่ย สถานการณ์บางท่านบางคนน่ะ มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ หรือความสัมพันธ์นี้อาจจะยากจนเกินไป จนคุณและเขาถอดใจออกจากความสัมพันธ์ก็ได้ ขึ้นไพ่ The Empress เขารักคุณมากนะยังรู้สึกเหมือนเดิม เขารู้สึกแย่มากเลยความรู้สึกเขาตอนเนี้ย ขึ้นไพ่ The Tower คือเขาพัง เขาพังจิตใจของเขานะคะ สับสนวุ่นวายใจไปหมด เขาอยากติดต่อคุณมานะคะ อยากได้รับโอกาส อยากเคลียร์ใจ ถ้าเกิดที่ผ่านมาเขาไม่ชัดเจนกับคุณ หรือเขาเป็นคนที่สับสนในตัวเอง หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มั่นคงพอที่จะดูแลคุณ หรือเขาไม่พร้อมอะไรก็ตามนะคะ นกมองว่าเหมือนเขาไปเข้าใจตัวเองอะนะ ขึ้นไพ่ใบเนี้ย ไปเข้าใจไปคิดไปทบทวนแล้วนะคะ ว่าเขาอะไม่สามารถที่จะขาดคุณได้จริงๆนะคะ เออ ประมาณนั้นเลยอะ มาดูกันค่ะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ คนคนนี้ สิ่งที่เขาจะทำ เขาคิดเขาวางแผนที่จะทำอะไรบ้าง Judgment นะคะ การ การรื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้ หรือเป็นการติดต่อสื่อสาร การกลับมาเคลียร์ใจ การขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เขาตัดคุณไม่ได้จริงๆเลยอะ คนคนนี้ ขึ้นไพ่เดวิลยังรักยังหวงแหนในตัวคุณ หึงหวงคุณนะคะ ยังไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะ เขา เขาตัดคุณไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะห่างกันไปด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม แรงดึงดูดที่ แรงดึงดูด แรงปรารถนาที่เขามีให้กับคุณเนี่ย ยัง ยังคงมีสูงมากเลยนะ อืม สิ่งที่เขาจะทำนกว่า เขาจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ การติดต่อสื่อสาร เขาจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ จะเป็นความรักที่จริงใจมากๆเลยนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วย การกลับมาครั้งนี้ของเขาจะเป็นความรักที่ ที่รู้สึกปลอดภัย เหมือนเป็นความรักที่จริงใจนะคะ คนคนนี้เขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างแล้วนะ นั่นก็คือการติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ อยากที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ หรือถ้าเขาเคยทำตัวไม่น่ารักกับคุณก่อนหน้านี้ อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้รับโอกาสดีๆจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวเขาเองนะ ก็คือเขาจะปรับ ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น หรืออะไรที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ที่เขาจะต้องปรับ เขาจะทำให้นะคะ เพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เขารักคุณค่ะ คนคนนี้นกว่าเขาเจ็บปวดนะ คนคนนี้ อืม ในช่วงที่ไม่มีคุณ สองไม้ จริงๆก่อนหน้านี้ <clears throat> เขาอาจจะรอให้คุณติดต่อไปก็ได้นะ แต่ ในเมื่อเขาคาดหวังให้คุณติดต่อไปแล้วคุณก็ยังเงียบนิ่งหายไปเนี่ย มันก็ถึงเวลาแล้วแหละนะ ที่เขาจะต้องเป็นฝ่ายที่จะเข้าหาคุณ ก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ติดต่อคุณมา เขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดก็ได้นะ ในความสัมพันธ์ เขาอาจจะคบซ้อนมีตัวเลือกนะคะ หรือไม่ชัดเจนกับเรา คือทำอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึก รู้สึกเป็นสามดาบอะ เราไม่โอเคนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะ เอ่อ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะติดต่อคุณมา แต่ทีเนี้ยนะ การที่เขาจะต้องอดทน ที่จะไม่มีคุณเนี่ย เขาอดทนไม่ไหวแล้วนะคะ เขาจะติดต่อคุณมา เขาอาจจะดูคุณมานานแล้ว ส่องคุณมานานแล้วนะคะ รอจังหวะเวลาแล้วก็โอกาสที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลได้ด้วยนะ มาดูกันค่ะว่า แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับคนที่รอคนเก่านะ ถ้าคุณนะคะ อยากได้คำตอบที่แม่นยำให้กับ เรื่องราวของคุณ ความสัมพันธ์ของคุณนะ สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ เพื่อ เพื่อที่จะเช็คดวงเป็นการส่วนตัว จะได้เป็นพลังงานของเราเองนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรคะ อ่า คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอนะคะ โอ้โห สองถ้วยอีกละ อันนี้คือสับไพ่แบบเยอะมากเลยนะ แต่ไพ่สองใบนี้ก็ยังขึ้นมา นกเชื่อเหลือเกินว่าคนคนนี้สุดท้ายแล้วเขาก็ เขาเหมือนรู้ใจตัวเอง แล้วก็รู้ว่าคุณนี่แหละนะ คือคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขา เป็นคนที่เขาไม่เคยที่จะลืม ออกจากใจเลย แล้วก็ เขาคงไม่มีใครที่จะ ที่จะรักเขาได้มากเท่าคุณแล้วแหละ หรือเขาก็คงไม่สามารถที่จะรักใครได้มากเท่าคุณละ เหมือนกับเขารักคุณมากอะ คนคนนี้ คุณและเขาจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ ขึ้นไพ่สองมา เอ่อ สองถ้วยนะคะ เด็กดาบนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนที่เด็กกว่าคุณหรือคนที่มีความดื้อในตัวเองก็ได้นะ อ่า ตัวเขาอะนะ เป็นคนดื้อ เป็นคนรั้นนะคะ อืม คนคนนี้จะกลับเข้ามานะคะ จะกลับเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำให้คุณอะเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง ในกรณีที่คุณไม่เชื่อมั่น ในตัวเขาในการกลับมาครั้งนี้ของเขา เขาจะพิสูจน์ตัวเองนะคะ เพื่อที่จะ ให้คุณนะให้โอกาส เขาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะปรับเปลี่ยนตัวเอง จะปรับปรุงตัวเองทุกอย่าง เพื่อที่จะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เขาจะทำให้คุณใจอ่อน เขาจะกลับมาทำให้ดีกว่าเดิมอะ ถ้าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ นกมองว่าเขาจะจริงจังมากขึ้น แล้วก็ เขาจะทำตัวดีขึ้น แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณคู่ควรกับความรักที่ดีนะ คุณอาจจะ พักเบรกกันไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ บางท่านบางคนมีภารกิจที่จะต้องทำ เอ่อ จะต้องไปสร้าง สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ ไปประสบความสำเร็จใน หน้าที่การงานในชีวิตก่อนก็ได้นะ หรือมีภารกิจที่จะต้องไปทำก่อน ก่อนที่จะมีเรื่องของหัวใจเรื่องของความรักก็ได้ คนที่ห่างหาย คนที่พักเบรกกันไปแล้วเนี่ย จะได้กลับมานะ ความรักครั้งเก่าหวนคืน คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณ หรือว่า เป็นคนเก่าที่คุณและเขาเนี่ยยังรักแล้วก็คิดถึงกันมากนะ คนที่ห่างหายนะ ถ้าเขากลับมาเนี่ย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ การกลับมาครั้งนี้ คุณและเขามีโอกาสที่จะได้สมหวังกันอย่างแน่นอนนะ สี่ถ้วย คุณอาจจะไม่สามารถที่จะรักใครได้เลย นอกจากคนคนนี้ ต่อให้คุณมีโอกาสมากมาย โอกาสที่ดีเข้ามา คุณก็ไม่ปรารถนาใครเลย นอกจากคนคนนี้ เขาก็เช่นกันนะคะ นะ ไม่มีใครเป็นคนที่ใช่หรือทำให้เขารัก ได้เท่าคุณนะ คุณและเขาอาจจะต้องเจ็บปวดกันก่อน อาจจะต้องแบบ ห่างหายกัน ก่อนหน้านี้ เพื่อที่จะได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นไพ่ Temperance นะ ก็คือการติดต่อสื่อสารการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะ ห่างกันไปเลิกกันไปด้วยสาเหตุใดนะคะ การกลับมาของคนคนนี้เป็นการกลับมาที่ดีกว่าเดิม มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองนะคะ หรือทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมันมันลงตัวน่ะนะคะ นะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนกมองว่าคนคนนี้อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณเลยก็ได้นะ อืม เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของระยะทางเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ได้ด้วย อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ยากแล้วก็ดูน่าถอดใจอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่การกลับมาครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ที่ปัญหาจะถูก ปรับเปลี่ยนแก้ไข ปัญหาที่อยู่ในความสัมพันธ์ จะถูก แก้ไขแล้วก็จัดการ ขึ้นไพ่ The Lover นะคะ ตัวคุณและเขา อาจจะต้องห่างหายกันไป เพื่อที่จะไปเติบโตขึ้นในเรื่องของความรัก เพื่อที่จะไปเข้าใจความรู้สึกของตัวเองก็ได้ว่า สุดท้ายแล้วนะคะ คุณและเขาก็ต้องการกันและกัน คุณและเขา ไม่สามารถที่จะรักใครได้ เหมือนกับ ห่างกันไปเพื่อที่จะให้คิดถึงกันให้รักกันมากขึ้น แล้วก็กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิมเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่มาถามถึงรักเก่าคนเก่าๆที่คุณยังรักเขายังรอเขานะ มีโอกาสกลับมาสูงมากเพราะว่าคุณและเขาเป็นเนื้อคู่กัน ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลย ทุกการ support ทุกการสนับสนุนทุกช่องทางค่ะ สวัสดีค่ะ